สวัสดีค่ะร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะพาลูกค้ามาดูเครื่องสีข้าวกล้องเก่าญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น SATAKE รุ่น NPS 450 DWA นะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกยางออโต้นะคะ ลูกค้าตะแกรงโยก 9 ชั้นนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามา ลองเครื่องกันนะคะ นี่จะเป็นสภาพรอบๆตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องจะเป็นไฟ203 เฟสเนาะก็ทางร้านก็จะแปลงไฟให้ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวเครื่องกัน อันนี้ก็คือ จะแปะปุ่มการใช้งานไว้ให้นะคะ เป็นภาษาไทย จริงๆ ตรงนี้ต้องใส่ข้าวเปลือก แต่ว่าข้าวเปลือกเราเหลือนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราใส่แล้วมันดูดเข้าไปแล้ว อันนี้ก็คือจะเริ่มกระเทาะลงมานะคะ ข้าวเราน้อยค่ะวันนี้ ด้านนี้ก็คือจะเป็นช่องข้าวดีที่เป็นข้าวกล้องนะคะ เม็ดสวยนะคะ ลูกค้า ไม่มีหักเนาะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวกเศษหญ้าดอกฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ เม็ดหักจะออกตรงนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ